สวัสดีครับและขอต้อนรับผู้ติดตาม VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันทุกท่านเข้าสู่ช่วงคุยข่าวกับ VOA ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤศจิกายน 2563 ตามเวลาในประเทศไทยนะครับวันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมด้วยคุณรัฐพลอ่อนสนิทและคุณจำเริญปันสมบุญครับประเด็นข่าวที่เรานำเสนอในวันนี้ก็คงหนีพ้นเรื่องของความเป็นไปในเรื่องของการ เลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่ยังรอการประกาศผลอย่างเป็นทางการอยู่แต่วันนี้มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ว่าที่ผู้นำคนใหม่พร้อมจะพูดคุยกับผู้ที่อยู่ในตำแหน่งตอนนี้ใช่ไหมครับคุณณัฐพล
ครับอดีตรองประธานาธิบดีไบเดนก็จัดงานแถลงข่าววันพุธนี้นะครับที่เมืองวิลมิงตันเดลาแวร์ที่พำนักของไบเดนตอนนี้โดยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการทำงานขับเคลื่อนนะฮะ ของคณะทำงานตนเองเนี่ยเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนผ่านอำนาจ จากประธานาธิบดีทรัมป์มาสู่ตนอย่างราบรื่นแต่ว่าขณะนี้เนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังต่อสู้ทางกฎหมายนะถึงผลการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมงานของไบเดนก็คือทำงานกันภายในโดยที่ฝ่ายของอดีตรองประธานาธิบดีไบเดน ได้ว่าเตรียมที่จะตั้งคณะรัฐมนตรีละ คิดว่าน่าจะได้ชื่อได้โผ ที่เป็นเนื้อเป็นหนังก็ ช่วงก่อนวันขอบคุณพระเจ้า Thanksgiving ซึ่งปีนี้จะตรงกับวันที่ 26 พฤศจิกายนนะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวถามถึงความกังวลด้วยว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่เกิด ความตกลงกันกับฝ่ายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะเพราะว่าผู้นำสหรัฐยังดำเนินการทางกฎหมายแล้วก็ยังไม่ประกาศยอมรับความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งนะฮะโจไบเดนก็บอกว่าไม่รู้สึกกังวลแต่ก็ยังคิดว่าเป็นเรื่องน่าอับอายสำหรับตัวประธานาธิบดีทรัมป์เองแล้วก็สำหรับประเทศ ขณะเดียวกันตนก็บอกว่าก็เปิดกว้างนะที่จะพูดคุยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยจุดที่ติดขัดอยู่ของไบเดน เรื่องการถ่ายโอนอำนาจก็คือหน่วยงานของรัฐบาลกลางสหรัฐที่ดูแลเรื่อง การบริหารจัดการภาครัฐชื่อภาษาอังกฤษก็คือ GSA นะฮะทำงานเกี่ยวกับเรื่องการ เปิดแฟ้มข้อมูลเหมือนกับรับแฟ้มแล้วก็ตัวหน่วยงานนี้ยังไม่ได้ ดำเนินการสำหรับฝ่ายของโจไบเดนนะให้รับเรื่องทางเอกสารสถานที่แล้วก็รวมถึงอีเมล
ครับ
login ต่างๆที่จะ เริ่มต้นก้าวแรกอันนี้ยังไม่เกิดขึ้นในเชิงธุรการนี่ยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่า
ครับ
GSA เนี่ยยังไม่ไฟเขียวนะฮะ
ครับ
อย่างไรก็ตามโจไบเดนได้บอกนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยจะราบรื่น แล้วก็ได้เห็นภาพชัดขึ้นในวันที่ตรงกับวันพิธีปฏิญาณตนรับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ 20 มกราคมครับนุพรัตน์
ครับวันนั้นก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งแต่ในวันนี้ยังมีเรื่องของการทำงานของประธานาธิบดีทรัมป์ที่อยู่ตำแหน่งหลังจากเมื่อวานประเด็นข่าวที่เราเล่าไปคือเรื่องของการที่ปลด รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมไปวันนี้มีความคืบหน้าว่าจะมีการแต่งตั้งคนใหม่ใช่ไหมครับคุณจำเริญ
ครับก็ปกติแล้วการแต่งตั้งเจ้ากระทรวงหรือผู้รับตำแหน่งสำคัญหลังการเลือกตั้ง มักจะไม่ค่อยเกิดขึ้น ไม่ค่อยเห็น แต่ว่าอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ขาดของผู้นำที่สามารถจะทำได้ อย่างเช่นกรณีของประธานาธิบดีทรัมป์เมื่อวันจันทร์ก็สั่งปลดมาร์คเอสเปอร์เจ้ากระทรวงกลาโหม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่ามีความขัดแย้งกันในเรื่องของ ท่าทีของรัฐมนตรีกลาโหมต่อ ความคิดของประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะใช้กำลังทหารมารักษาความสงบ ในการควบคุมผู้ประท้วงนะครับ รายงานข่าวก็บอกว่ามาร์คเอสเปอร์เนี่ย ค่อนข้างจะรู้ตัวล่วงหน้าว่าจะต้องถูกปลดแล้วก็พร้อมที่จะถูกปลดแล้วก็เตรียมใบลาออกไปแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อมาร์คเอสเปอร์ถูกปลดไปผ่านทางทวีตของประธานาธิบดีทรัมป์ก็มีการแต่งตั้งผู้ รักษาการตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม ที่สำคัญก็คือว่าการแต่งตั้งคนมารักษาการเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเอาไปให้วุฒิสภาลงมติรับรอง เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการอยู่ในตำแหน่งชั่วคราวได้ เพราะว่าวุฒิสภาก็คงจะไม่มีเวลาเหลือเท่าไหร่ในวาระการประชุม
ครับ
ที่จะมาลงมติรับรอง เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามารักษาการ ตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมตอนนี้ก็ชื่อคริสโตเฟอร์มิลเลอร์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการก่อการร้ายแห่งชาติหรือ NCTC แต่เมื่อมีการเปลี่ยนตำแหน่งในระดับสุดยอดเนี่ยตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็พลอยกระทบตามมาด้วย
อืม อืม
อย่างเช่น Chief of Staff หรือหัวหน้าคณะทำงานของรัฐมนตรีกลาโหมคนเดิมลาออกไปนะครับ
อืม
แล้วประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ได้แต่งตั้งนายแคชพาเทลนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในทีมที่ปรึกษาของประธานาธิบดีทรัมป์ที่ร่วมเดินทางหาเสียงกับประธานาธิบดีสหรัฐเป็นประจำ แล้วเคยทำหน้าที่เป็นอัยการฝ่ายความมั่นคงของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ แล้วก็รายงานข่าวบอกว่ามีบทบาทสำคัญในการลดความน่าเชื่อถือของการสืบสวนกรณีความเกี่ยวข้องระหว่างรัสเซียกับการหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์เมื่อ 4 ปีที่แล้ว มาเป็นหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ทำงานหรือ Chief of Staff ของรักษาการรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ หลังจากการปลด มาร์คเอสเปอร์ได้1วันก็มีเจ้าหน้าที่ระดับสูง ในระดับรองรัฐมนตรี ซึ่งรับผิดชอบสายงาน ด้านนโยบายกับด้านข่าวกรองลาออกเช่นกัน นะครับประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้แต่งตั้งผู้ที่คล้ายๆว่าอยู่ในกลุ่มที่สนับสนุนตน แล้วก็คนหนึ่งเนี่ยก็เป็นอดีตนายพลจัตวาของกองทัพบก และเป็นนักวิเคราะห์ของสถานีข่าว Fox News
อืม
แล้วก็เคยได้รับการเสนอชื่อมาครั้งหนึ่งแต่ถอนตัวไป เพราะว่าเคยแสดงทัศนะเกี่ยวกับเรื่องของมุสลิม แล้วก็
อืม
คิดว่าจะไม่ผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภา โดยคนนี้ก็คือพลจัตวาแอนโทนีทาธา
อืม
มารักษาการตำแหน่งรองรัฐมนตรีกลาโหมฝ่ายนโยบาย อีกตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือรองรัฐมนตรีกลาโหมฝ่ายข่าวกรองซึ่ง พลเรือโทโจเซฟเคอร์เนนลาออกไป
อืม
แล้วก็มีการแต่งตั้งนายเอชลาโคเฮนวัตสนิกซึ่งก็รายงานข่าวบอกว่าเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนประธานาธิบดีทรัมป์ให้เข้ามารักษาการตำแหน่งนี้เช่นกัน
อืม
อย่างไรก็ตามยังไม่เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าการแต่งเปลี่ยนแปลงตำแหน่งสำคัญในระดับสุดยอดในระดับส่วนหัวของ
อืม
กระทรวงกลาโหมเนี่ยจะส่งผลต่อนโยบายทหารของสหรัฐหรือเปล่าเพราะว่าการทำงานส่วนใหญ่ของเพนตากอนเนี่ยมีระบบระเบียบอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็สายงานการตัดสินใจก็จะเป็นทางด้านของฝ่ายประธานคณะผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมแล้วก็กองบัญชาการภาคพื้นต่างๆแต่ว่าก็เป็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งไม่เกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นข่าวขึ้นมาในช่วง2วันนี้ครับคุณนพรัตน์ครับ
ครับขอบคุณครับอีกประเด็นที่เราต้องนำเสนอคือเรื่องของการที่ประธานาธิบดีทรัมป์พูดว่าจะมีการและมีการ ยื่นเรื่องฟ้องเกี่ยวกับปัญหาการทุจริตในการเลือกตั้งที่ผ่านมาซึ่งวันนี้มีความเห็นของนักกฎหมายมาฝากกันใช่ไหมครับคุณรัฐพล
ครับตอนนี้ก็มีการเดินเรื่องทางกฎหมายนะครับจากฝ่ายประธานาธิบดีทรัมป์ในหลายรัฐด้วยกันนะครับโดยรัฐที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดก็คือของเพนซิลเวเนียนะครับเพราะว่า เป็นรัฐที่มีคะแนน electoral vote ถึง 20% แล้วก็โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะต้องได้ นี้ถึงจะ ชนะการเลือกตั้งสู่ทำเนียบขาวนะครับ ผู้สันทัดกรณีก็บอกว่าในบรรดาคดีต่างๆเนี่ยของเพนซิลเวเนียดูถ้าจะมีเขาบอกว่าดูมีน้ำหนักกว่าคดีอื่นๆแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้หมายถึงว่ามีเหตุผลหนักแน่นเพียงพอนะกรณีของเพนซิลเวเนียเนี่ยฝ่ายทนายของโดนัลด์ทรัมป์ก็คือต้องการจูงใจให้ศาลตอนนี้เข้าสู่กระบวนการศาลรัฐบาลกลางต้องการให้ศาลเนี่ยเชื่อว่าการเลือกตั้งทางไปรษณีย์ซึ่งมีคนโหวตนับล้านล้านเนี่ยนะครับมีปัญหาแล้วก็ให้บัตรเลือกตั้งด้วยวิธีนั้นเนี่ยถูกตัดสินว่าเป็นโมฆะนะ
ครับ
คำร้องต่อศาลที่ฝ่ายของทนายทรัมป์ได้ยื่นไปนะครับก็พูดถึงว่ากระบวนการที่แตกต่างในการบริหารจัดการ โหวตทางไปรษณีย์กับการโหวตด้วยตนเองที่สถานีเลือกตั้งเนี่ยมีความแตกต่างกันแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาเขาบอกว่าถือว่าเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องการคุ้มครองอย่างเท่าเทียมอันนั้นเป็นทีมฝ่ายกฎหมายของประธานาธิบดีทรัมป์ได้กล่าวอ้างขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องการให้ยับยั้งมิให้รัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยมีการรับรองผลการเลือกตั้งซึ่งตามกำหนดเนี่ยต้องเกิดขึ้น ภายในวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ ด้านผู้เชี่ยวชาญนะครับแดเนียลแลงซึ่งเป็นผู้อำนวยการของศูนย์ Campaign Legal Center ก็ได้บอกนะครับว่าการฟ้องร้องในคดีนี้เนี่ยแม้จะมีน้ำหนักกว่าในคดีอื่นๆแต่ก็ไม่ได้มีเหตุผลหนักแน่นมากกว่านะ ถ้าเทียบกับ รัฐต่างๆที่ฝ่ายของประธานาธิบดีทรัมป์เดินเรื่องก็มีอาริโซนา มิชิแกน จอร์เจีย เนวาดา และเหล่านี้เนี่ยหลายคดีหรือเกือบทั้งหมดเนี่ยถูกศาลปฏิเสธที่จะเดินเรื่องหรือไม่ก็ถูกสั่งให้มีการแสดงหลักฐานที่แน่นหนามากขึ้นเนี่ยนะครับ ฝ่ายของประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวนะครับว่ากระบวนการบริหารจัดการบัตรลงคะแนนทางไปรษณีย์เนี่ย2,600,000 ใบของเพนซิลเวเนียเนี่ยขาดระบบที่ทำให้เกิดความโปร่งใส แล้วก็ระบบที่จะยืนยันความถูกต้องได้นะ อาจารย์ท่านหนึ่งที่มหาวิทยาลัย แคลิฟอร์เนียวิทยาเขตเออร์ไวน์ได้บอกนะครับว่าเป็นการยากนะครับที่จะอ้างว่าการบริหารจัดการบัตรเลือกตั้งด้วยมาตรการที่ต่างกันเนี่ยจะขัดกับรัฐธรรมนูญเพราะว่า
อืม
คนอเมริกันเนี่ยทราบดีว่าตนมีทางเลือกทั้งสองทางคือทำได้ทั้งการโหวตด้วยตนเองแล้วก็โหวตทางไปรษณีย์นะฮะแล้วก็การที่จะบอกว่าการบริหารจัดการโหวตทางไปรษณีย์เนี่ยมีปัญหา ในรัฐเพนซิลเวเนีย คนก็ตีความต่อไปได้อีกว่านั่นหมายความว่าทั่วประเทศมีปัญหาทั้งหมดหรือไม่ถ้า
อืม
ศาลคิดว่าการโหวตทางไปรษณีย์มีปัญหาเพราะนั่นหมายถึงบัตรเลือกตั้งจำนวนหลายสิบล้านใบนะครับ
อืมครับ
ทั้งนี้และทั้งนั้นก็มีนักวิชาการอีกท่านหนึ่ง ที่กล่าวนะครับบอกว่า มันก็ยังมีบางคดีที่ฝ่ายทรัมป์ขอเดินเรื่องแล้วก็พอจะมีน้ำหนักเช่นเรื่องการขอให้มีการเปิดกว้างมากขึ้นสำหรับผู้สังเกตการณ์นะฮะในกระบวนการนับคะแนนอย่างไรก็ดีนะครับอาจารย์ท่านนี้ก็บอกครับว่าถึงแม้เพนซิลเวเนียจะถึงแม้ถ้าทีมกฎหมายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสามารถพลิกการเลือกตั้งเพนซิลเวเนียให้ฝ่ายตนเป็นผู้ชนะเนี่ย คะแนน Electoral Vote ของผู้นำสหรัฐก็ยังไม่ถึง270ที่จะทำให้เขาเนี่ยเป็นประธานาธิบดีสมัยที่2ได้นะ
อืม
จะปิดท้ายเรื่องนี้ด้วยข้อคิดจาก ทนายชื่อทอมสเปนเซอร์นะเคยว่าความให้กับริพับลิกันสมัยที่บุชสู้กับกอร์จนถึงศาลสูงสหรัฐ
ครับ
เขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยควรที่จะเดินเรื่องทางกฎหมายตามช่องทางต่างๆเท่าที่มีเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเขาก็ได้ยืมคำพูดของฝ่าย
อืม
อัลกอร์มาบอกว่าเพราะว่าประชาชนเนี่ยจะได้มั่นใจต่อกระบวนการเลือกตั้ง เพราะอย่างที่อัลกอร์เคยกล่าวไว้เมื่อ 20 ปีก่อนว่าต้องทำทุกอย่างทางกฎหมายเพื่อให้คนมั่นใจในเรื่องนี้ครับคุณนพรัตน์
ครับต้องติดตามกันต่อนะครับว่าการต่อสู้ทางกฎหมายจะยืดเยื้อยืดยาวหรือจะไปถึงไหนนะครับ ประเด็นถัดไปที่ขอนำเสนอก็เป็นเรื่องของโควิด -19 ครับวันนี้สหรัฐก็มีการรายงานสถิติใหม่อีกแล้วนะครับโดยในเมื่อวันอังคารตามเวลาในสหรัฐมีผู้เข้ารับรักษาตัวจากการติดโควิด -19 กว่า 61,000 คนจริงจะเกือบ 62,000 คนถือเป็นสถิติผู้ป่วยสูงรายวันสูงสุดเท่าที่ผ่านมานะครับโดยจำนวนผู้ป่วยที่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลทั่วสหรัฐก็ทำให้สถานพยาบาลต่างๆเริ่มไม่มีที่รับคนไข้แล้วโดยเฉพาะในทางตะวันตกของประเทศในหลายรัฐนะครับบางโรงพยาบาลถึงต้องกางเต็นท์ในลานจอดรถเพื่อรองรับผู้ป่วยหรือไม่ก็ต้องนำส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลอื่นแทนข้อมูลจาก The COVID Tracking Project ระบุว่าตอนนี้สหรัฐมีจำนวนผู้ป่วยจากโควิด -19 ถึง 10 ล้านคนนะครับมากสุดในโลกเหมือนเดิมนะครับจำนวนนี้รวมถึงผู้ติดเชื้อใหม่ 130,989 คนเมื่อวันอังคารวันเดียวนะครับใน 10 วันแรกของเดือนพฤศจิกายนเฉลี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่วันละ 110,000 คนก็ยังน่ากังวลต่อไปนะครับแต่เรื่องข้างเคียงกับเรื่องของยานะครับเป็นข่าวมาจากทางธุรกิจรอยเตอร์รายงานครับว่ายุโรปเปิดเผยว่าได้สามารถบรรลุข้อตกลงซื้อวัคซีนจากไฟเซอร์ที่ร่วมผลิตกับบริษัท BioNTech ของเยอรมนีในราคาที่ต่ำกว่าที่สหรัฐจะซื้อโดยที่ทางยุโรปมีการลงนามซื้อยาทั้งหมด300ล้านโดสและราคาบอกว่าจะไม่ถึงโดสละ 19 ดอลลาร์ 50 เซนต์แต่ที่สหรัฐ ราคาขั้นต่ำอยู่ที่ 19 ดอลลาร์ 50 เซนต์นะครับไม่มีรายละเอียดความแตกต่างมากแต่เป็นการเหมือนรับกันว่าสหรัฐเนี่ยเริ่มการสั่งซื้อแค่100ล้านดอลลาร์ราคาเลย 19.5 เหรียญก็ต้องดูว่าจะมีการต่อรองหรือเปล่าแต่ว่า EU ไม่ใช่ซื้อจากที่ไฟเซอร์กับ BioNTech ที่เดียวนะครับก็มีการตกลงซื้อจาก AstraZeneca Sanofi Johnson Johnson และยังมีการเจรจากับ Moderna CureVac แล้วก็ Covax ด้วยยาของไฟเซอร์อาจจะเป็นยาที่รับการจับตามองมากสุดเพราะเมื่อวานเพิ่งมีข่าวมาว่าผู้บริหารมายืนยันว่ามีการ ประสบความสำเร็จถึง 90% ในเฟสที่ 3 แล้วรอดูกันต่อไปนะครับประเด็นหนึ่งในสหรัฐที่กำลังต้องติดตามกันคือเรื่องของ ByteDance บริษัทจากจีนที่ถูกคำสั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ให้ขายกิจการ TikTok แอปพลิเคชันยอดนิยมในสหรัฐให้ได้ภายในวันพฤหัสนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะครับแต่ว่าทาง ByteDance บอกว่าเนื่องจากมีปัญหาเรื่องเกี่ยวข้อเรียกร้องของสหรัฐของรัฐบาลนะฮะที่ไม่ชัดเจนเสนออะไรไปก็ไม่ตอบขอยื่นเวลา30วันได้ไหมไม่มีคำตอบมาเพราะฉะนั้นทาง
อืม
ByteDance จะยื่นเรื่องต่อศาลอุทธรณ์ครับขอ ต่อสู้กับคำสั่งนี้เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตนเองอย่างที่ทราบกันนะครับสหรัฐก็กล่าวหาว่าการใช้ TikTok นี่อาจทำให้รัฐบาลจีนดึงเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้งานในสหรัฐซึ่งมีประมาณ100 ล้านคนได้แต่ TikTok ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด
อืม
วันนี้วันที่ 11 เดือน 11 อาจจะเลยไปแล้วที่เมืองไทยแต่ที่สหรัฐยังเป็นอยู่นะครับก็มีข่าวของอาลีบาบาครับออกมารายงานว่ามหกรรมลดราคาวันคนโสด
อืม
11 เดือน 11 สามารถทำยอดทะลุ 70,000 ล้านดอลลาร์ไปแล้วปีนี้
อืม
อาลีบาบาจัดงาน 4 วันนะครับไม่จัด 11 วันเดียวจัด 1-3 เหมือนกับ presale ก่อนแต่ว่าจะเอาของที่แบบอาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักมาขายก่อนแต่เก็บยอดแต่วันที่ 1 มาถึงวันที่ 11 ก็ที่เมืองจีนก็คงเลยเวลาไปแล้วก็คือ 70,000 ล้านดอลลาร์นะครับบอกว่ารายงานข่าวรอยเตอร์บอกว่ายอดขายเนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่กว่างาน Black Friday และงาน Cyber Monday ของอเมริกาและยอดขายที่ผู้ขายเอามาขายเนี่ยสามารถทำยอดสูงกว่างาน Prime Day ของ Amazon เมื่อที่แล้วจัด 2 วันนะฮะถึง 20 เท่าด้วยก็ง่ายๆครับคนจีนอัดนั้นไม่ได้เดินทางไม่ได้ช้อปปิ้งก็เลยซื้อกันแหลกลานนะครับก็นักวิเคราะห์บอกว่าก็น่าจะเป็นบุญของ ผลิตภัณฑ์หรูหราฟุ่มเฟือยต่างๆซึ่ง คนจีนไม่ได้ออกไปซื้อก็ซื้อในประเทศซะเลยก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและแสดงความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจจีนที่ฟื้นตัวหลังจากผ่านช่วงเลวร้ายสู่การระบาดโควิด -19 ไปแล้วปิดท้ายส่วนธุรกิจของผมเป็นเรื่องของควันหลงการเลือกตั้งสหรัฐครับที่ญี่ปุ่นมีบอกว่าหน้ากากที่กำลังผลิตในญี่ปุ่นกำลังที่ขายดีอันหนึ่งคือหน้ากากรูปโจไบเดนเป็นหน้ากากสวมหัวนะฮะหน้ากากยาง
อืม
ทำเหมือนหน้าโจไบเดนเลย มีการเขียนหน้าตาเขาบอกว่าไฮไลท์คือฟันขาวตาสีฟ้าใช้มือ paint เอา เขาบอกว่าเริ่มขายมาตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมก่อนวันเลือกตั้งอีกขายถึงวันนี้ขายได้1,000 ชิ้นแล้วแต่มันไม่ใช่ปรากฏการณ์ครั้งแรกครับเขาบอกเมื่อ4 ปีที่แล้วก่อนวันพิธีรับ พิธีสาบานตนของโดนัลด์ทรัมป์ก็มีคำสั่งซื้อมาเหมือนกันแต่ผู้ผลิตที่ญี่ปุ่นบอกว่าปีนี้น่าจะขายได้ดีกว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก่อนวันพิธีรับ ตำแหน่งพิธีการสาบานตนนะครับบอกว่าจริงๆแล้วถ้าพูดในแง่ของการผลิตหน้ากากของนักการเมืองขายดีสุดเพราะนักการเมืองอยู่นานถ้าความนิยมไม่ตกก็ขายได้เรื่อยๆเมื่อเทียบกับหน้ากากคนอื่นอันนี้ก็น่าสนใจราคาเขาบอกว่าขายญี่ปุ่นมา23ดอลลาร์นะครับจีนก็ราคาเยนคือ
อืม
2,400 เยนแต่ว่าถ้ามาอยู่ที่นี่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ โอเคปิดท้ายวันนี้เป็นของคุณจำเริญเรื่องเกี่ยวกับควันหลงอีกแบบหนึ่งของ การเลือกตั้งสหรัฐใช่ไหมครับ
ครับสักครู่คุณนพรัตน์บอกว่าตอนนี้ในอเมริกาวันนี้ 11 เดือน 11 8 วันหลังวันเลือกตั้งยังไม่ได้มีการรับรองผลอย่างเป็นทางการหรือการยอมรับจาก
อืม
ประธานาธิบดีทรัมป์ว่าชนะหรือแพ้เลือกตั้ง แต่ฝ่ายที่สนับสนุนโจไบเดนเนี่ยตอนนี้เขาวางแผนไปเป็น 21 ละ
อืม
21 คือ 20 มกราซึ่งจะเป็นวันกำหนด
อืม
ว่าประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยจะทำพิธีปฏิญาณตนหรือสาบานตนเข้ารับตำแหน่งตอนเที่ยงก็รับหน้าที่ตั้งแต่ตอนเที่ยงเป็นต้นไป ปกติแล้วพิธีปฏิญาณตนจะจัดขึ้นที่กรุงวอชิงตันเนี่ยมันเป็นปัญหาท้าทายสำหรับบรรดาแฟนๆของประธานาธิบดีที่ได้รับเลือกตั้งใหม่อยู่แล้วเพราะว่าช่วงนั้นอากาศหนาวหนาวอยู่แล้วปีนี้ยังมีโควิดอยู่ด้วย
อืม อืม
แล้วไม่แน่ใจว่าคนที่มาเนี่ยจะถูกคำสั่งกักบริเวณหรือเปล่าเพราะตอนนี้โควิดกำลังระบาดแบบแทบจะควบคุมไม่ได้เลยในอเมริกาในหลายรัฐหลายเมือง
อืม อืม
มีหนำซ้ำราคาโรงแรมในช่วงนั้นพุ่ง พุ่งยิ่งกว่าจรวดอีกยิ่งกว่าพลุบั้งไฟเลยเป็นระดับเป็นพันดอลลาร์ต่อคืนต่อห้องนะครับ
อืม ครับ อืม อืม
ยกตัวอย่าง CNN รายงานนะครับบอกว่าโรงแรมหรูหลายแห่งในกรุงวอชิงตันอย่างในเครือของเซนต์รีจิสกับริชคาร์ลตัน จองเต็มละ
อืม
เพราะว่าเป็นระดับของคนที่จะมาเข้างานแล้วก็อยากจะมาเข้าร่วมงานปาร์ตี้แต่สำหรับคนทั่วๆไปธรรมดาสามัญชน
อืม
อย่างตามรายงานของ CNN คุณเชลบี้เดอร์คินกับเพื่อนๆของเธอเนี่ย ทันทีที่ CNN เนี่ยทำนายว่าประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีไบเดนจะชนะเลือกตั้งเธอเรียบจองเที่ยวบินมากรุงวอชิงตันเพราะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของพิธี
อืม
แต่ทำพลาดไปอย่างหนึ่งคือเข้าไปเช็คห้องพักของ
อืม
Airbnb
อืม
พบราคา63ดอลลาร์ต่อคืนไม่จอง
อืม ใช่ครับ
หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงห้องพักเดียวกันราคาห้อง Airbnb จาก63ดอลลาร์พุ่งเป็น 1,400 ดอลลาร์ต่อคืน
อืม
<laughs> ส่วนราคาห้องพักอื่นๆที่ยังมีเหลืออยู่ราคาก็ตั้งแต่700ถึง 1,500 ดอลลาร์เช่นกัน
โอ้โห
อืม
ในมุมมองของธุรกิจโรงแรมเนี่ย ช่วงพิธีสาบานตนเขารับตำแหน่งคือวันที่20มกราแล้วก็ก่อนหน้ากับหลังเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่จะขายห้องได้ดีเพราะผู้คนจะหลั่งไหลมากรุงวอชิงตัน
อืม
แล้วปีนี้เนี่ยข้อจำกัดเรื่องการรับแขกได้น้อยลงยิ่งทำให้มี ปริมาณของ supply ห้องพักน้อยลง
อืม
ก็ทำให้ต้องราคาก็พุ่งสูงขึ้นด้วยนะครับ
อือฮึ
รายงานไม่รู้นะครับว่าเชลบี้เคอร์ดินเนี่ยตัดสินใจจองที่พักที่ไหนแต่เธอยืนยันว่าจะมาร่วมพิธีนี้ให้ได้
อืม อืม
จะเป็นสักขีพยานในพิธีสาบานตน ของโจไบเดนกับสวคามาราแฮร์ริสเพราะว่าสร้างประวัติศาสตร์เป็นรองประธานาธิบดีหญิงคนแรกเป็นเชื้อสายคนอเมริกันผิวดำแล้วก็เชื้อสายเอเชียใต้ด้วย
ครับ
นักประวัติศาสตร์อเมริกันเขาให้มุมมองไว้เขาบอกว่าคนที่มาร่วมพิธีปฏิญาณตนเนี่ย สามารถจะไปคุยหรือว่าบอกต่อได้เหมือนกับเป็นสิทธิ์ในการไปคุยโอ้อวดได้ว่าตัวเอง
อืม
อืม
ได้มาสัมผัสประสบการณ์ที่เกิดขึ้น4 ปีครั้ง
อือฮึ
นะครับยิ่งมาอยู่ท่ามกลางคนจำนวนเป็นหลายแสนเลยเนี่ยก็จะสามารถมีรู้สึกว่ามีประสบการณ์แล้วก็เป็นที่จดจำไปบอกต่อได้ครั้งหนึ่งในชีวิต ส่วนอาจารย์อีกคนหนึ่งอาจารย์ทิมนาฟตาลีเป็นนักประวัติศาสตร์ การเมืองอเมริกันที่มหาวิทยาลัยนิวยอร์กบอกว่า ความยืดเยื้อหรือข้อโต้แย้งในเรื่องของการรับผลเลือกตั้งปีนี้เนี่ยซึ่งยืดเยื้อไปเนี่ยยิ่งทำให้คนเนี่ยอยากมาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีปฏิญาณตน เพราะว่าอาจารย์คนนี้เขาบอกว่าในพิธีปฏิญาณตนเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการส่งมอบอำนาจจากประธานาธิบดีคนหนึ่งไปสู่ประธานาธิบดีคนหนึ่งถึงแม้ว่าประธานาธิบดีคนที่แพ้เนี่ยจะไม่ได้มาปรากฏตัวก็ตาม
อืม
แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของการส่งมอบอำนาจทางในรูปแบบประชาธิปไตยอย่างสันติที่ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยสามารถมองเห็นเป็นสักขีพยานได้ด้วยสายตาของตัวเองนั่นคือความสำคัญที่คนอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมครับคุณนพรัตน์ครับ
อืม อืม ครับก็เป็นเรื่องน่าสนใจมากทั้งเรื่องของทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่เราต้องติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับจนถึง 20 มกราคมแล้วครับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วขอบคุณที่ติดตามนะครับวันนี้ผมนพรัตน์คุณรัตพลและคุณจำเริญต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ